มีคนอยากจะมาขอโทษคุณ ดูซิว่าเขาเป็นใคร ทำไมถึงต้องมาตอบขอโทษคุณ เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขาทำไมถึงต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้ เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ทำไมเขามาขอโทษคุณ เขาทำผิดอะไร ทำไมเขามาขอโทษคุณ เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ทำไมคนคนนี้ถึงมาขอโทษคุณ เป็นดวงแรนดอมนะ ขอ5ใบนะ ทำไมเขามาขอโทษคุณ หนึ่งไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ชาวธาตุไฟ เขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คนคนนี้อยากจะขอเริ่มต้นใหม่กับคุณ ใต้สำรับ คนนี้เป็นคนมีโก้มากๆ คนคนนี้ เขาอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอายุน้อยกว่าเขาสามารถสลับกันได้นะ คนนี้เป็นคนมีอีโก้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ คุณสองคนที่ผ่านมามีการตัดจบกันใช่ไหม คุณสองคนมีการเดินออกจากกันใช่ไหม The Death ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกันอย่างมากมายกับครอบครัวนะ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์ คุณมีครอบครัวที่มีความสุขมากมายนะ ครอบครัวอบอุ่นมากที่ผ่านมานะ สี่ไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ ณ เวลานี้คุณเป็นคนที่นิ่ง คุณเป็นคนที่อยู่กับตัวเอง The Hermit ช่วงนี้เวลานี้คุณอยากอยู่กับตัวเองมากๆ The Hermit The Star ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะถูกเปิดเผยขึ้นนะ บางสิ่งบางอย่างคุณสองคนมีการอำพรางปิดบัง บางสิ่งบาง ต่อไปนี้จะมีการเปิดเผยขึ้นแล้วมาขยายไพ่กันนะ ทำไมเขาจึงต้องมาขอโทษคุณ ทำไมคนนี้ถึงมาขอโทษคุณ เขาทำผิดกับคุณ คนคนนี้ไปมีมือที่สาม คนคนนี้เขานอกใจคุณ เขาทำผิดกับคุณ เขาทำผิดกับคุณอย่างมากคนคนนี้ เขาถึงต้องมาขอโทษคุณ The Devil เขานอกใจคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี The Temperance คนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ เจ็ดดาบเมถุนตุลกุม เขาเป็นคนไม่ตรงไปไม่ตรงมากับคุณ คนคนนี้ เขาได้ทำให้คุณสองคนเดินออกจากกันไปโดยไม่มีเยื่อใย เขามีความคิดลังเล เวลานี้เขาลังเลมากๆ เขาจะคิดยังไงทำกันต่อไป แต่ในใจหนึ่งของเขา เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคนคนนี้ ที่เขาทำผิดลงไปที่เขาไปมีคนอื่นไปมีมือที่สาม เขาอยากจะกลับมาขอโทษคุณนะ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณเขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ10เหรียญประสบการณ์ก่อนคนคนนี้เขาอยากกลับมาขอโทษคุณมากๆนะ